สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ค่ะ โปรโมชั่น ฟอร์ด by เก่งกี้ วันนี้กิมพาพี่ๆมาพบกับชุดแต่งสวยงามมากๆเลยเนาะ วันนี้ค่ะ การแต่งนะคะ American Style นั่นเองด้วยชุด Wide Body F150 ตัวนอกเลย เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่ารอบคันค่ะสวยขนาดไหนนะ บอกก่อนเลยค่ะวันนี้นะคะ ด้านหน้านะคะทำการยก 2 นิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็ด้านหลังยก 2 นิ้วนะคะ พร้อมทั้งเปลี่ยนโช้คด้วยนะคะ โช้คของซีมาค่ะ เป็นแบรนด์คนไทยนะคะ แต่ทำส่งออกนอกนั่นเองค่ะ ถ้าพี่ๆพร้อมแล้ว ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เก่งกี้ด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปดูสุดหล่อคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับคันนี้ค่ะบอกก่อนเลยแค่สีน้องเขานะคะ ก็เป็นสีพิเศษแล้วเนาะเป็นสีเทาแรมโบนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดแต่งค่ะ F150 นะคะ ตัวนอกนะคะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะ ช่วงหน้านี้เปลี่ยนทั้งหมดเลยค่ะ เริ่มจากชิ้นแรกเลย ด้านบนค่ะ ฝากระโปรงค่ะทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นเหล็กนะคะสำหรับฝากระโปรงตัวนี้นะ พร้อมกับติดสกู๊ปด้วยนะคะ ด้านบนเป็นสีดำด้านค่ะ แบบนี้เลย สวยงามและลงตัวมากๆเลยนะคะ ไม่ได้เอาชิ้นงานเดิมมาทำนะคะ อันนี้ทำใหม่เลย ถัดมาค่ะในส่วนของกระจังหน้าบ้าง กระจังหน้าค่ะก็จะเป็นกระจังหน้าใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะ สีดำค่ะ พร้อมกับฟอนต์อักษรนะคะ FORD แบบนี้ค่ะ วันนี้ก็คือเราทำเป็นสีนะคะ เหมือนกับตัวรถเลยสีเทาแลมโบนั่นเอง ถ้าพี่ๆชอบสีไหนก็สามารถแจ้งเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ไฟ LED ค่ะ 3 จุดแสงสีส้มนั่นเองค่ะ ในส่วนของกันชนหน้าบ้าง กันชนหน้าค่ะ ตัวนี้ก็ทำการเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ เป็น LED แบบนี้เลยค่ะ แสงสีขาว แล้วก็ในส่วนของอันนี้เดี๋ยวให้พี่ตากล้องไปเนาะ อันนี้ค่ะทำการติดในส่วนของตัวกันกระแทกด้วยนะคะ ใต้ท้องรถแบบนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของตัวห่วงลากตัวนี้ด้วย อันนี้แข็งแรงทนทานสามารถใช้งานได้จริง ๆนะคะ ไม่ได้ติดแค่สวยอย่างเดียวนะสำหรับคันนี้ อุปกรณ์ทุกจุดค่ะที่ติดเพิ่มเติมนะคะ สามารถใช้งานได้จริง ๆ ทั้งหมดเลย มาต่อกันที่นี่เลย พระเอกของวันนี้ก็คือจะเป็นไฟหน้านะคะ ไฟหน้าค่ะ ตัวนี้เป็นไฟหน้า 2 ชั้นนะคะ พร้อมกับสเต็ปนะคะ ไฟเลี้ยวแบบนี้เลย สวยงามมากๆเลย แล้วก็อย่างที่เก่งบอกไปนะคะ ตอนแรกว่าเป็นชุด wide body นั่นเองนะคะ ให้พี่ๆดูในส่วนของตัวมิติตัวรถนะคะ ว่ามีการนะคะขยายตัวถังออกมาแบบนี้เลยนะคะทำให้รถมีขนาดที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ในส่วนของแก้มค่ะ แก้มตัวนี้นะคะก็ ทำใหม่นะคะ แล้วก็ตัวครีบพี่ๆเห็นไหมเอ่ย ไม่เหมือนทุกๆ ครั้งที่รีวิวนะ ตัวครีบตัวนี้ค่ะเป็นสีดำนะคะ พร้อมกับติดในส่วนของตัวไฟ LED ด้วยนะ แสงสีแดงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อวันนี้เป็นขนาด 9 นิ้วนะคะ วันนี้ให้สีซุ้มล้อเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ เทาแลมโบนั่นเองแต่พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจอยากจะให้เป็นสีดำนะคะ ก็สามารถแจ้งได้เช่นกันค่ะ แล้วก็นี่ไฟ LED แบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ แล้วก็ในส่วนของนี่พระเอกคันนี้แบบเยอะมากๆเลยอะทั้งคันจริงๆ ล้อค่ะ ล้อแม็ก วันนี้ลูกค้าเลือกนะคะ เป็นแม็กขนาด 20 นิ้วค่ะ เป็นแม็ก Hostile นะคะ ตัวนี้ Offset ค่ะ -44 ค่ะ จับคู่กับยาง AT นะคะ เป็นยางแอมซีรีส์ยางวันนี้ค่ะอยู่ที่ 305 นะคะ 55 R20 นั่นเองค่ะ นี่จัดส่งให้แบบว่าสวยเท่มากๆเลยนะคะ ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวง <laughs> สวยมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของกันศาสตร์ค่ะ ตัวนี้ก็กันศาสตร์นะคะ 4 ชิ้นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูในส่วนของท้ายกระบะกันบ้างค่ะ ท้ายกระบะนะคะ ตัวนี้เป็นชิ้นงานนะคะที่เอามาประกบกันนะคะ นี่ก็ทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ พร้อมกับติดสติกเกอร์ค่ะคำว่า Raptor แบบนี้ด้วยเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัว ฝาถังนะคะ นี่เป็น magnet แบบนี้ด้วยนะ นี่แล้วก็ฝาเดิมนะคะ ที่มากับตัวรถจะอยู่ด้านในแบบนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าพี่ๆดูการเก็บงานนะคะ แบบเนียบมากๆเลย นี่ โอเค ไปต่อที่ท้ายกระบะกันบ้างค่ะ เป็น magnet ด้วยนะ แบบว่าทำข้างนอกใช่ป่ะ แล้วก็ยังมีแบบอีกชั้นหนึ่งค่ะ ที่เป็นของเดิมจากโรงงานนะคะพี่ๆ ในส่วนของด้านท้ายค่ะ ไฟท้ายเป็นไฟท้าย LED นั่นเองนะคะ แบบนี้เลยอ่ะให้ดู step นะคะ เวลาเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีตัวสปอยเลอร์ด้วย นี่ค่ะ ที่พี่ๆเห็นอยู่นะคะ ก็ทำให้รถของเรานะคะ ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นเข้ากันมาก ๆเลยนะคะ มันก็จะดูแบบดูเท่มากยิ่งขึ้น แล้วยังไม่พอค่ะ วันนี้ทำการติดตัวครอบฝาท้ายให้ด้วยนะคะ ครอบฝาท้ายในวันนี้ก็ทำเป็นเว้าโลโก้นะคะ แบบนี้เลยนะ วันนี้เลือกตัวครอบนะคะ เป็นสีดำนั่นเองพี่ๆท่านใดนะคะ อยากได้สีไหนก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะทำการนะคะฝังกล้องนะคะ ไว้ใต้โลโก้ด้วยนะ เดี๋ยวเก่งเปิดให้ดูนะคะ การเก็บงานนะคะว่าในส่วนของทำมาแล้วด้านท้ายเป็นยังไงเดี๋ยวให้พี่ตากล้อง นี่แบบนี้เลย ดูสินี่ทำใหม่ขึ้นมาจริงๆเหรอเนี่ย เก็บงานแบบนี้เรียบร้อยมากๆเลย บอกเลยนะคะว่าไม่ผิดหวังค่ะ พี่ๆคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมว่าสำนักไหนอ่ะบอกให้นะคะ วันนี้ค่ะชุดแต่งรอบคันในวันนี้ที่พี่ๆเห็นอยู่นะคะ เป็นสำนักสมาร์ททัชนะคะ พร้อมจบสวยจบครบที่นี่เลยนะคะสำนักนี้แล้วก็ถ้าพี่ๆท่านใดค่ะ สนใจรูปแบบการตกแต่งนะคะสไตล์อเมริกันอย่างนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ วันนี้เป็นรุ่น XLT นะคะดูไม่ออกใช่ไหมถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ Ranger ทุกรุ่นที่เป็น 4 ประตู สามารถแต่งได้แบบนี้ทั้งหมดเลยนะ ถ้าชอบรุ่นไหนก็แจ้งเก่งกี้ได้เลยนะคะ เมื่อกี้ลืมบอกด้านบน นะคะ ตัวนี้เป็นไฟ LED bar นะคะ light bar ตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับพี่ๆนะคะ ถ้าชอบท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะสไตล์ออฟโรดนะคะ หรือ ทุกตรงเลยที่ไปในที่ที่แบบมันมืดๆ ต้องการแสงสว่างมากๆนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้จริงๆนะคะ สว่างมากๆเลย ยังไงฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับสุดหล่อคันนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะ แล้วยังไงช่องทางการติดต่อเก่งกี้ขึ้นให้แล้วนะ เบอร์โทร ID Line ค่ะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้อาจจะเก็บรายละเอียดให้ไม่ครบนะคะ เพราะว่าจัดเต็มจริงๆสำหรับคลิปนี้ค่ะ วันนี้เก่งกี้ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย